สำนักข่าวมติชนออนไลน์ได้รายงานข่าวเกี่ยวกับโอปราห์ วินฟรีย์ซึ่งเปิดใจครั้งแรกหลังเบื้องหลังที่ให้สัมภาษณ์เจ้าชายแฮร์รี่และเมแกน โอปราห์ วินฟรีย์เจ้าแม่ทอล์กโชว์ซึ่งนางสัมภาษณ์เจ้าชายแฮร์รี่แห่งราชวงศ์อังกฤษและดัชเชสแห่งซัสเซกหรือเมแกนมาร์เคิลพระชายาในรายการโอปราห์ with Meghan and Harry at CBS Special ออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ CBS เมื่อวันที่ 7 มีนาคมเป็นเวลา 1 ชั่วโมง 30 นาทีที่เต็มไปด้วยเนื้อหาที่สั่นสะเทือนราชวงศ์อังกฤษไม่ว่าจะเป็นประเด็นเรื่องสีผิวของอาชีที่ดัชเชสเมแกนเล่าว่ามีสมาชิกราชวงศ์ตรัสกับเจ้าชายแฮร์รี่ว่าจะมีสีผิวคล้ำขนาดไหนขณะที่ดัชเชสเมแกนกำลังตั้งพระครรภ์อยู่ และยังจะมีประเด็นที่ดัชเชสเมแกนเล่าว่าเขารู้สึกอึดอัดถึงขนาดเคยคิดไม่อยากจะมีชีวิตอยู่นั้นล่าสุดวินฟรีเจ้าแม่ทอล์กโชว์ชาวอเมริกันวัย 67 ปีเปิดใจให้สัมภาษณ์แนนซี่โอเดลในรายการ Talk Shop Live เมื่อวันศุกร์ที่ 23 เมษายนว่าเธอเองก็ประหลาดใจต่อการเปิดเผยของเจ้าชายแฮร์รี่และพระชายาที่เล่าถึงการเหยียดสีผิวที่เกิดขึ้นในครอบครัวของราชวงศ์ ใช่ฉันเองก็ประหลาดใจประหลาดใจมากด้วยต่อเรื่องนั้นที่กำลังกลายเป็นมีมอย่างที่เห็นกันนั่นแหละวินฟรีเล่าให้แนนซี่โอเดลฟังถึงอาการตกใจประหลาดใจของเธอที่ถูกนำไปทำเป็นมีมมุกฮาฮาที่แพร่กระจายอย่างรวดเร็วบนโลกโซเชียล เจ้าแม่ทอล์กโชว์ยังเปิดใจครั้งแรกถึงรายการสัมภาษณ์ครั้งนั้นที่กลายเป็นบทสัมภาษณ์ที่ทรงพลังว่าเป็นความจริงที่เธอได้มีการสื่อสารทำความเข้าใจกับเจ้าชายแฮร์รี่และดัชเชสเมแกนก่อนจะมีการบันทึกเทปการสัมภาษณ์เพื่อจะได้มีความเข้าใจตรงกันว่าเหตุผลที่ทำไมนี่จึงกลายเป็นบทสัมภาษณ์ที่ทรงพลังก็เพราะเมื่อคุณได้สัมภาษณ์ใครที่พร้อมจะเปิดเผยพร้อมจะเปราะปรางและจริงใจเหมือนที่เขาเป็นเหตุผลที่บทสัมภาษณ์ออกมาอย่างที่เห็นก็เพราะเขาทั้งสองตอบคำถามแบบที่เขาเป็น ฉันไม่ได้เจอกับแฮร์รี่และเมแกนก่อนบันทึกเทปสัมภาษณ์แต่ฉันส่งข้อความหาพวกเขาบอกพวกเขาว่าความตั้งใจของพวกเขามีความสำคัญมากสำหรับฉันจงบอกฉันถึงความตั้งใจของคุณเพื่อเราจะได้สามารถพากันไปถึงเป้าหมายของคุณเรามีความตั้งใจร่วมกันนั้นก็คือความจริงของพวกเขาเจ้าชายแฮร์รี่พระชายาตั้งใจอยากออกมาบอกเล่าเรื่องราวของพวกเขาและบอกเล่าในลักษณะที่เปิดโอกาสให้เขาพูดความจริงได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นได้ วินฟรีเล่าด้วยว่าเธอเองคิดไม่ถึงว่าบทสัมภาษณ์จะกลายเป็นข่าวฮือฮาและมีผลกระทบอย่างที่เห็น ฉันไม่เคยคิดเลยว่าบทสัมภาษณ์จะส่งผลกระทบอย่างที่กลายเป็นข่าวสะเทือนไปทั่วอย่างที่เห็น ฉันมีการเตรียมงานมากมายและมันสำคัญต่อฉันมากๆจริงๆที่สิ่งที่เราได้ทำกันเพื่อต้องการให้โลกได้เห็นได้ถูกนำเสนอต่อชาวโลกในเวลาเดียวกันไม่มีสิ่งใดรั่วไหลออกไปก่อนและไม่มีการตีความผิดพลาดก่อนที่บทสัมภาษณ์จริงจะปรากฏ ฉันยังจำได้ว่าเมื่อเราบันทึกรายการสัมภาษณ์เสร็จซึ่งฉันคิดว่าใช้เวลาราว3 ชั่วโมง 20 นาทีฉันลุกขึ้นยืนแล้วบอกกับทีมงานทุกคนว่า เราทุกคนต่างได้ยินบทสัมภาษณ์ทั้งหมดที่นี่และรู้ดีว่ามันสำคัญแค่ไหนต่อความไว้วางใจของผู้ให้สัมภาษณ์ที่ออกมาเปิดเผยเรื่องราวของพวกเขา ดังนั้นฉันจึงหวังว่าพวกคุณทุกคนจะไม่นำเรื่องราวที่ได้ยินที่นี่ออกไปเล่าข้างนอกซึ่งก็ไม่มีใครทำและตอนที่เราส่งมอบคลิปสัมภาษณ์ให้กับสถานีโทรทัศน์ CBS เราก็ทำในลักษณะที่ไม่มีใครสามารถนำไปใช้หาประโยชน์ใดๆได้ ขอขอบคุณภาพจากสำนักข่าว CBS และขอขอบคุณข่าวจากสำนักข่าวมติชนออนไลน์ค่ะ